ผมสวัสดีครับสมาชิกแฟนคลับบอลเต็งประจำวันที่ 14 ตุลาคม 2568 ก็จะเจอกันเช่นเดิมนะครับทีเด็ด 1 คู่ 1 ตัวนั่นเองนะครับผู้อื่นก็ ฝากด้วยครับมีกลุ่มไลน์สแควร์ add ไลน์มาที่เลท TD789 ข้างหน้าก็จะมีแอดนำมาด้วยในกลุ่มวิเคราะห์เกมกีฬาฟุตบอลมวยเน้นกีฬาอื่นในสมาชิกได้ลุ้นทุกวัน วันนี้นำมาฝากสมาชิกเช่นเคย 1 คู่เน้นฟุตบอลโลกโซนยุโรปนะครับแข่งเวลาตี 1:45 นาทีตามเวลาประเทศไทยระหว่างทีม ตุรกีกับจอร์เจียนะครับเป็นการแข่งขันของกลุ่ม E ตุรกีอันดับที่ 2 ของกลุ่มนะครับแข่งไป 3 นัดมี 6 แต้มส่วนจอร์เจียอันดับ 3 ของกลุ่มแข่งไป 3 นัดมี 3 แต้ม ผลการเจอกันเกมนั้นล่าสุดตุรกีบุกชนะ 3-2 มาดูฟอร์มล่าสุดของทั้ง 2 ทีมในรายการนี้นะครับเจ้าบ้านตุรกีเอาชนะ บัลแกเรียไป 6-1 ส่วนจอร์เจียแพ้ทีมสเปนไป 0-2 มาดูผลงาน 3 นัดล่าสุดในรายการนี้ของทั้ง 2 ทีมนะครับ เจ้าบ้านตุรกี 3 นัดในรายการนี้ชนะ 2 แพ้ 1 ส่วนจอร์เจียชนะ 1 แพ้ 2 นะครับ จากการรวมผมมองผลงานหลังไปตุรกีดูดีกว่านะครับมาที่ตุรกีต่อในราคาครึ่งกลมลูก แน่นอนครับผลงานตามฟอร์มมองว่า ผลงานของตุรกีดูดีกว่า อีกอย่าง3นัดล่าสุดที่เจอกันตุรกีก็ชนะติดต่อกันนะครับมองแล้วเป็นทรงบอลแพ้ทาง ตุรกีน่าจะชนะได้สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ1แมตช์มีแน่เราลุ้นแมตช์ที่2นะครับ มั่นใจบอลต่อครับต่อตุรกีในราคาครึ่งของลูกผมมองชนะสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ฝากสมาชิกกดติดตามมาด้วยครับจะได้ไม่พลาดทีเด็ดต้องการเข้ากลุ่มคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยขอบคุณครับ